แล้ววันยัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ออกนอกบ้านนะคะ มาหาเห็ด
กินละแม่เพิ่นสิแกง
เอามาแม่
บ้านหยังหึ
คู่มาแม่อีนางหัน
บ้านหยังเข้ามานี่
เอาเกือบพูดในลำนี่เลย พนาจารย์
เอาตะกร้ามาให้เยอะด้วยลูก
บ้านนาจารย์ บ้านนาจารย์
เกือบแม่ใบ
ผ่านเข้ามาน่ะ
ตะกร้าเลี่ยมพุ่น
รถหลายหลาย
มาสิน้อยมาคุณเอา
มาแข่งเรือบ่
นี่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 เอาตัวนี้ไปก่อน
เขาจะมาแข่งเรือติ
พอละว่าอันอันพระชิงกับมาก็ไม่นุ่ยว่าซั่น
จะมาแข่งเรือว่าซั่น
หมวกก็เพื่อนคอยอยู่นี่
กระตาออกกันลูกละเอาตาตาออกกันอย่าว่าพี่
อันนี้
บรรยากาศ
แกงเห็ดนึกได้มาเห็ดอีจน
บรรยากาศหาเห็ดพุ่นน่ะ
อย่าไปเพ้นเรากับเห็ดขัวซะเลย
ไผสิได้สิมานเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะคนหาเห็ดพุ่นเด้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 
เอาลง
โอ้
นั่งสิแล้วไม่ได้กินอย่างน้ำเพิ่น
ไอ้ตู้เอาอันกับ
ว่าหลงทางหันลง
เห็นหรือยังจ๊ะมาปาง เห็นหรือยังเห็ด คือเก็บเอาแล้ว เอาคือหาเห็นเห็ดเป็นอันนี้ เห็นหรือยัง <laughs> ยังเหรอจ๊ะ เสบียงอาหารเต็มนึงนะ ทั้งน้ำทั้งขนมเต็มนึงพอดี คนหาเห็ด เสบียงอาหาร <laughs> เสบียงเสบียง หาง่ายๆแล้วนี่หาเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน หาเปลี่ยนง่ายขนาดแล้วมันจะมีเห็ดไหมล่ะ ก็เจ้าว่าดอนนี่ค่ะคน คนหาเห็ด หลายภาษาดอนนี่ เห็นแล้วบ่เห็ด ใส่เห็ดหยัง บ่จัก
ง่ายเห็นยังไง
บ่จัก เฮ็ดหยังก็เอารถไปซันไปเลือกเอาตอนพุ่น ตอนที่เมื่อพุ่นว่าซั่น เฮ็ดหยังก็ดีว่าซั่น อันนี้เฮ็ดหยัง ฮะ จักเฮ็ดหยังติ เฮ็ดที่เฮ็ดหยัง เก็บซื่อๆนี่แหละติ บ่แม่นเฮ็ดอันหน้าหม้อบ่ อันนี้ก็เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังจัง อันนี้ก็เห็ด เห็ดนาแหล่ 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 แม่นบ่ หน้าแหล่นี่นาขาว หน้าแหล่นี่นาขาว หน้าแหล่นี่หน้าขาวติ อันนี้ก็หน้าแหล่อันนี้ หน้าแหล่นี่หน้าขาวกับปุจักแหละอันนี้ เออ
ได้ไปแล้วเขาอีนั่นมึงไพ่มึงคือบ่ไปมันเคยไปหั่น
พุ่นน่ะหาเห็ด
แต่นี่เอ้ย
เซลสะ ใส่
นั่นน่ะ
อันเดียวยังได้อยู่เลยสัน
ได้เท่านั้นเลย
เออ อันนี้ก็ยังไม่ได้เลย สองสามดอก เห็นสามดอกสองสามดอก ลายได้ ดีแต่มันเปลี่ยนหนทางหา แดดกับบ่แดด คนก็หลายบ่เป็นตาย้านเลยเปลี่ยนขนาดมองเอาใส่เห็ดฮะ อันนี้ใช่ เห็ดหน้ามอมหน้ามอง
ที่สีชมพูมันขึ้นมาเดียว
เห็ดเห็ดขมา
แม่นเหล้ามากเลย
ฮะ
บ่แม่นเหล้า
มันเป็นเหล้าบ่ มันเปลี่ยนไปบ่มันเปลี่ยนไปแล้วมันมีเห็ดบ่ ใส่ เสือ
ก็เห็นหยัง
<laughs> เอาอย่างเดียว เอาอย่างเดียวแล้วไปเลือก หั่นบ่มีเห็ดว่าซั่น เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ่มีเห็ดว่าซั่น ข้างนอกจะมีเห็ดบ่
คล้ายๆเห็นอายุเฮือนบ้านเฮาอะ
เออเออเห็ดอันนั้นเห็ดหยังหึ เห็ดหย่อบ่เห็ดหยัง เห็ดหยัง หาเห็ดเห็นเขาจอมปลวก ได้แล้วบ่เห็ด ไผมาแน่ไผมาแน่ พุ่นน่ะคนหาเห็ด แซวสะเลย
ไปอันผู้ใดฝากข้างมาเว้าผู้ใดกันตัดจังบ่ได้เลาะเด่น ไปไปยังบ่มีเฮาก็บ่ไปจังบ่เสียเวลาหลาย อันนี้ต้องมันบอกแล้วว่าจะไปเลาะเมื่อยไปพุ่นโลด
โอ้บ่มีแล้วก็ไปติ บ่ต้องรอเสียเวลา
ต้องบอกว่าอย่ามาพุ่นป้าบ้าบอกให้ไปพุ่นโลดแล้วสั่นเขาก็ไปพุ่น ไปส่งเอา อย่าไปเลาะมันเมื่อยสั่นเขาว่า
ม่วนขนาดหาเห็ดผู้ใด <laughs> คน หาเห็ดม่วนขนาดนี้ พุ่นน่ะหลายขนาดหาเห็ด บรรยากาศ ทางนี้คือหล่นแล้วทางนั้นกินข้าว มาหลายที่หลายทาง เจอกันไม่แต่หมู่อัน มีฮอด บ้านเดียวกันติ
โอ้โหจึงไปเอาดอก
โอ้
กลับได้ตัวเอาเนี่ย
ห้องนี้คอยวัวเยอะ
เขาก็บอก จักเหลียว
ออกออกจากป่าแล้วก็มาทางแหละบัดนี้ ทางไหนบัดนี้ผู้ใดหูจัก
จักว่าไหนแล้วเขาก็ลอยค่อยลงมานี่เดี๋ยวสั่น
ก็ไปรถเลยเนาะ แล้วก็มาหารถอย่างนี้ ผู้ใด
ก็สิย่างมามันบ่มีหม่องเข้า
แล้วรถรถผู้ <laughs> ได้เห็นอะไรจ๊ะ เอาอย่างเดียวก่อนที่ แล้วจังว่ากันที่ ก็เห็ด เห็ดหน้ามุมหน้าหมอง เห็ดหน้าหมองหน้ามุม นี่ก็ตรงนี้ เห็ดหน้ามุมหน้าหมอง หน้าหมองสองดอกเอง สองดอก นี่สองดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดสองดอกนะคะ แล้วก็มีอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแล้ว สามดอก โอเคโอเค ก็แมงมากินละ โอ้เอาแต่เห็ด หมูเหี่ยเหรอหมูไปใส่แล้วบ้าน เอาแต่เห็ดผัดเหี่ยแล้วหมู นำแต่หมูค่ะบ่เห็นเห็ด เห็นเห็ดผัด บ่เห็นหมู กลับไปหารถดีกว่า เห็นเห็ดผัดหาก็เอาเห็ดผัดหาหมูบ่เห็นเลย ป้าแฮบ่เคยมาเดี๋ยวกลับ กลับไปทางที่มี เสียงรถ ไปถนนหนทางก่อน ก้มๆไปบ่ได้เบิ่งนี่หลงทีบหลงทางได้นี่หลงทีบหลงทางไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้นี่หาหมู่บ่เห็น มาแต่ทางผลมิจิลี่อยู่เอาไปใส่ทางใดแล้ววะ <laughs> บ่มีบ่เห็นบ่ไปโดนได้บ่นี่ใส่ใครเห็นฮะ
เดี๋ยว
<laughs> ส่องแต่กระตากันเลยดิ
ขนาดจะมีแต่เขาเอาไปแล้ว
เขาเจ้ามาแต่เช้าหันมีแต่ห้อยห้อยเขาเจ้าเขี่ยต้องสิ
เห็นได้เห็นห้อยเก้าเขาเจ้า
ซ่องสิถือโอ้ซ่องสิซ่องสิได้อยู่ห้อยเขี่ยฮะหลายแท้ห้อยเขี่ยเขาเจ้านะเส้นทาง ลงก็บ่ไปหยังไปหาทางรถเลย ทางเที่ยวรถเที่ยว รถเที่ยววือวือโอเคใครแต่มันไกลทาง ถ้าไปหลงป่าทางอื่นโอ้บ่รู้เลย หาทางอย่างเดียว หาไกลทาง หาไกลไกลอันทางเมือง <laughs> หาไกลทางเมืองว่ามันอยู่เป็นอย่างนี้บ่หน้าตามัน หน้าตาเห็ดมันจะอยู่อย่างนี้โอ้เขาเจ้าเคลียร์เขาเจ้าบ่เห็นเหลือไว้ให้ดอกหนึ่งเหลือไว้ให้ดอกหนึ่งค่ะดิเออเหลือไว้ให้ดอกหนึ่งอยู่บ่มีอีกบ่เหลือไว้ให้ดอกเดียวแดดมาแล้ววะนี่แดดมาแล้วมาแล้วแดดเผาแล้ว ดีนะที่ต้นไม้อย่างอืมอืมแดดเผาแดดเผาดอกนี้นะเท่าเท่าเท่าสะเลแก่สลาแล้ว ดอก ดอกเถาดอกแก่แก่สลาโอ้ดอกนี้ใครจูแม่นี่จูแม่จังน้อยดอกจูมแหน่น้อยหนึ่งจูมหน่อยหนึ่ง ตัวนี้แก่สลาแล้วตัวนี้ <laughs> แก่สลา ตัวนี้ดอกนมจังหน่อย ได้สองดอก ดูสิดูสิ มีบอมีบอ โอ้ เท่าสะเลแก่สลาแล้วบ่ โอ้ไม่เท่า โอ้บ่แก่ พอลุ้นพอลุ้นพอลุ้น พอลุ้นเลยค่ะ ดอกนี้พอลุ้นนะคะ ไม่แก่สลานะคะ ดอกนี้ พอประมาณพอได้ โอเคโอเค บ่ ปิดไผ นี่กำลังเห็นเห็ดนี่กำลังเห็นเห็ดนี่
จักดอก
สามดอก
โอ้เฮ็ดหยัง
จักเห็ดหยังบ่จัก
พี่โง่ขึ้นเสารถล่ะ
เจ๊
จะสิย้ายดอน
จักเห็ดหยังบ่จัก นี่เด้เห็ดหยัง
เก็บไปเลย
แกรู้ไหมบ่
เก็บ
นี่เด้
เก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียวไหมบ่ นี่จ้ะเห็ดหยัง
ให้เพิ่งซาดบ่คือเหลืองๆเหรอนี่
ใส่ นี่เด้เห็ดหยังอันนี้ เท่าอะไรเด้
เออ
เท่าทะเลแก่สลาละเด้
กินเป็นอยู่เก็บไปรถ
กินเป็นอยู่ตรงนั้น
เฮ็ดหาด
ไม่หาเด้
กินยางยากไหมนึงเหรอ
บ่ เป็นกลมๆเป็นคือมนๆคือคือคือ คือเขาเห็นอยู่คนนะ
ไปเอารถก่อน
ไปทางไหนไปนี่
คือสิไปทางหน้า
ไปทางหน้ารถเลื่อนรถบ่
อืม
เออ ในบ้านเฮาเมื่อหรือบ่เนาะ
ก็มาแต่เช้าๆมันที่นี่อยู่แหละ
เนาะมีเลย
เห็นเห็นตัวคนเอาหลาย
มา มาแต่เช้าค่ะโอ้ย มองคนบ่เอามันออกค่ะ มันก็เหลืออยู่ ขนาดเจ้าของบ่ทันได้เคยเห็นเห็ดยังเห็นเห็ด ก็แสดงว่ามันหลาย <laughs> แสดงว่ามันหลาย คนไม่เคยเห็นเห็ดก็เห็นเห็ด ให้เห็นอีกเนาะ เห็ดดำๆนะให้เห็นอีกหน่อยนะ เห็นอีกหน่อยนะให้ได้แกงหน่อยนะ ให้ได้พอแกงหน่อยนะ ทุ่งนาแดนนี้ ก็มีเจ้า ได้บ่ เบิ่งแน่ กระตา เบิ่งกระตาเนี่ย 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 ใช่เบิ่งแน่ เอ้าเฮ็ดหยังอันนี้
เห็ดเนียงนกเพิ่นได้เป็นหมู่
เงี่ยงนก
ติ
เห็ดดอกดำๆที่ไอ้ตุ๊กได้สองดอกแล้วบ่เอาค่ะเลย
บ่
เออ